ตำนานเนี้ยเป็นตำนานที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานที่ถูกเปิดเผยณสวนจตุจักรเอ้ย
โอ้ย
ขนลุกพูดแล้วขนลุก
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไมต้องเป็นสวนจตุจักร
แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เจอ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเขายังไม่ให้บอกเลยเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ยังไม่ได้เรียก
อะไรอะไรจตุจักรอะไร
ยังไม่เรียก
ยังไม่ได้ประกาศชื่ออะไรเลย
ไป ยังไม่เรียกกลับไปก่อน
หลายครั้งแล้ว
เออ
กลับด้วยเหรอ
นะหลายครั้งแล้วนะจตุจักรหลายครั้งแล้วนะ
เออกลับไปก่อน กลับไปก่อน
โทษนะขาก็สั้นทำไมซอยเท้าถี่อ่ะ วิ่งมาเร็วเลยอ่ะ
นึกว่างูเขียว มันโผล่มาตลอดเลยอ่ะ
เอองูงูเก่งกองฮะ
เออ
อันนี้ที่เขาบอกว่าจะมีขายวางไปใน
นี่
market แบบดังๆทั่วประเทศไทยคืออันนี้เลย
โอ้โหนี่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็แล้วก็
ยังไม่มียังไม่ยังไม่มียังไม่
แล้วที่มีมีที่ไหนอ่ะ
เออ
มีใน ไลน์ แอดฮะ
อ๋อ
แอดวินฟาร์มไทยแลนด์เข้าไปสั่งได้เลย
อ๋อ
เห็นบอกว่านอกจากเข้าไปสั่งแล้วคุณยังสามารถดูไลฟ์สดเขามีการขายไลฟ์สดด้วย
อ๋อเหรอ
ไลฟ์สดวันก่อนผมไลฟ์ใน
อ่ะ
YouTube ผมโอ้โห
ค่ะ
อ่า
อุดหนุนกันเต็มที่เลย
โอ้ลูกค้า
เหรอ
ขนมาจาก
เยอะ
เป็นไงเป็นไง
ฟาร์มมาขายขายแบ่งตังกันพันเจ็ด
โอ
สุดย้อด
เออ
นี่
เยี่ยมฮะ
เออ
นี่เดี๋ยวก่อน
อะไร
คุณคุณดูเลขผิดหรือเปล่า
ตะกร้าสั่น ค่ะ
ทำไม
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
อ๋อเจ็ดร้อยเหรอ
ผักเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาขายที่จตุจักรหรือเปล่า
ค่ะเอาจตุจักรนั้นน่าจะไปซื้ออย่างอื่นค่ะ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มีมุมนี้เหรอ
อ๋อฮะ เวลาขายผักนี่ต้องจูงมือกันไหมฮะ
อ้าง อะไรนะฮะก็ต้องมีบ้างเวลาแบบว่าถือแล้วถือไม่ไหวอะไรอย่าง
ฮะ อ๋
มือไป
นี้
อครับ
โดนกันมือไปโดนกันตอนนั้น
อ๋อมือไปอ๋อมือไปโดนกัน
ครับครับ
โอ้มีหน้าเราผักหวานจ้ะ
เวลามือโดนนี่ spark กันไหมฮะ
อะไรนะฮะ
เวลามือโดน spark กันไหม
มาคุยกันตรงนี้มา
อันนี้เป็นพริกปลอมครับ
เอาเหรอฮะ
จริงๆนี่ทำมานี่ลองกัดให้ดูเออนี่
เอาลองกัดลองกัดพี่เออ
กัดให้ดูนี่พริกปลอมอันนี้มาประกอบฉากนี่เขาแต่งเต็มมากนะผมบอกให้มีเป็นผักเป็นอะไร
เออ อ๋อ อ๋อ เออกัดกันเลยกัดเลย เคี้ยวเออ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะเป็นไงฮะ
พริกชี้ฟ้า จะกัดกินได้
อืมกลืนเลยกลืนเลยกลืนเลย
อ่า ใครอยู่กับพี่ก็ต้องมีความสุข
ใครอะใครอะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เฉพาะแค่เฉพาะไม่ใช่แค่เฉพาะผักนะครับผลไม้อยู่ด้วยก็มีความสุข
อ่า
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอ่ะ
ดูอย่างลี่สิ
เออ เออ
ฝรั่งก็มีความสุข
ฝรั่งอยู่ใกล้ก็มีความสุขฝรั่งก็เป็นผลไม้อ่
อ่า
เอ้ยแล้วถ้าเป็นขนมมันมีความสุขไหม
า อ่ามีความสุข
เออ
อะไรนะ
ตาย
โอ้แล้วก็อ่านปากนึกว่าอยากจะชวนเราไปเยี่ยมคุณยาย
ไม่ใช
อ่า
เอ่อ
พ่อสบาย
พ่อสบาย
อ๋อ
เกษตรเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใช่
เราก็เลยปรับมีการสามอย่างที่ทำให้เกษตรเกษตรเนี่ยทำได้ดีคือการปรุงดิน
ครับ
สองแหล่งน้ำ
อ่า
สามปุ๋ย
อ๋อ
เราทำเองหมด
อยู่ดีๆมันก็มีสาระขึ้นมาคุณผู้ชม
เออ
นี่เขาแต่งตัวอย่าง
ซึ่ง
แล้ว
นี้นะตอนที่อยู่ที่ฟาร์มอ่ะแต่งอย่างนี้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วกลางคืนน่ะเดินดูฟาร์มไม่ต้องห่วงช้างไม่ทำอะไรเขา
เพราะอะไรครับ
ทำไมฮะ
แต่งตัวเหมือนลูกช้างขาสั้นๆ
คือตอนแรกอ่ะ บอกเอ้ยวิลลี่ชื่ออะไรดีวะตอนแรกเราจะเอ้ยหอยฟาร์มไหม
อ่า อ่า
กลัวเขานึกว่าขายซีฟู้ด
ขายหอยเออไม่ได้
อ่า
ไม่ไม่
ไง
โอเค
ควรเออหอยฟาร์มอาจจะเป็นฟาร์มหอย
ค่ะ
เออฟาร์มหอยเออ
เลยบอกเฮ้ยขอยืมชื่อลูกหน่อย
เอาชื่อลูกไปตั้ง
อ่า อืม
อืม
ครับผมลูกผมก็ไม่เคยไปนะลูกผมก็ไม่เคยไปนะ
เออ
โอ้โหมึงมึง
ยังไม่เคยไปเลย
มึงก็สร้างภาพหน่อยวะโอ้ยลูกนี่นะไปเด็ดผักอะไรมึงก็
โอ้
เออ
สร้างภาพหน่อยดิ
เออเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ใหม่โอ้โห
โอเคอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้อง
แป๊บเดียว
เอานี่
เคยเข้าวงการไหมเนี่ยเคยถ่ายทีวีเนี่ย
เอาใหม่
เขาเขาเอาใหม่ไม่ได้
อ๋อเอาใหม่ไม่ได้เหรอ
พูดไปแล้ว
ไม่ถึงทำได้ก็เอาอันนี้ ลองทำงานด้วยกันดู
โอ้โหรายการจะมันจะมันจะไม่มีกรอบนะครับมันจะ
โอ้สนุก
เออ
เดือดร้อน
เนี่ยคุณคิดดูสิคะเขาบอกขอตรงนี้ห้านาทีนี่รันมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ความเพลิดเพลิน
ก็คุณถามมาเราก็ตอบไป
ค่ะ
ตอบที่จะทำให้
เรานี่ใกล้สูญพันธุ์ยัง
มานี่มา
ฮะ ไม่แบบนี้ไม่สูญพันธุ์หรอก
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเป็นพ่อครัวไง
พ่อครัวเออ
ทำขนมใช่ไหมเราอะ
นี
อื่ ม
เบเกอรี่
เอ้ย
เบเกอรี่
เบเกอรี่ fruit fruit
อ่
fruit fruit
fruit
า
ผมผมบอกตามตรงนะ
นะ
เออ
มึงโกรธใครบ้างเนี่ยมึงโกรธใครบ้างเนี่ย
ไม่แต่ คนไหน ไม่โกรธครับพี่แต่เราต้องเหยียบย่ากันบ้าง
ไม่โกรธนะ
อ่า
อ่า
เห็นไหมล่ะ
เออ
อ่ะเอาดิ
กูสั่งกูสั่งเงียบๆแล้วนะแจ็ค
ถ่ายรายการอยู่จะเลิกก็เลิกเออ
อะไรอ่ะ เอออ่ะ
อะไรอ่ะ
เออไม่
เนี่ย
ไม่ไม่ไม่โอเคก็ทิ้งเราไปได้เลย
นี่ไง น่ะ
เกิดอะไรขึ้นแจ็ค
อะไร
เฮ้ยแจ็ค
อะไรอะไรเหรอ
อะไร
แจ็คทำไมเศร้าอย่างเงี้ย
เออแจ็ค
แจ็คทำไมดูเครียดอะเฮ้ย
แจ็คเศร้าอีกแล้วอ่ะ
ลูก
เฮ้ย
มีอะไรก็พูดกัน
เออ
เป็นไรลูกบอกแม่สิทำไม
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เขาโทรมาโทรบอกเลิกผมแม่
มึงเรียนการแสดงกับครูง้อมาใช่ไหมเนี่ย
มันมันจะเข้า
ผม
เอ็ม วีมันมันก็อย่าขัดสิ
อ๋อ อ๋อ
เออ ไอ้นี่นี่มึงไม่รู้จังหวะวงการบันเทิงเลยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จริงปะวะเนี่ย
เออเขาเตรียมกันมาสองคนเดี๋ยวมึง
เออ
รอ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 
มึงดูดีๆมึงดูดีๆ
โอ้ แม่แบ่งกันบ้างแต่แอบเหงา ชีวิตผมมันแบบ เกิดมาเพื่ออกหักเลยอะ
กู
แม่แม่ช่วยดึงดันผมหน่อยแม่
ทำไมทุกคนไม่เศร้ากูก็ไม่เข้าใจ ความที่นั่น
อ๋อเอ็ม
กูเออที่มึงทำเมื่อกี้เอาใหม่อีกทีได้ไหมไม่ขออีกทีนะอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะ
ห้าสี่สามอ่ะ action
แม่ เขาบอกเลิกแจ็คกับแม่
แจ็คเหมือนเป็นกรดไหลย้อนอะ
เขาบอกเขาบอกว่าแจ็คไม่ดีอะแม่
ไม่ดียังไงอะลูก
แจ็คเหมือนเกิดมาเพื่ออกหักกับแม่ แล้วเวลาแจ็คร้องเพลงไปใน เอ็ม วี อะคนบอกว่านี่มึงปวดขี้หรือมึงอกหัก เพลงผมมันไม่ดีเหรอแม่ อย่างเงียบดิแม่
คุณลุ้นตาม
แม่อย่างเงียบ
เป็นเป็น
แม่อย่างเงียบ
เป็นครั้งแรก
ว่า
ที่
ที่คน cover ร้องดีกว่า
เออ ทำเพลงมาเพื่อให้คน cover ครับ
แล้วมันก็ส่งให้พวกเราทุกคนบอกว่าช่วยโปรโมทให้หน่อยส่ง
อ๋อ อ่า
เอ็ม วี มาอะไรเงี้ยพอเราลงไปปุ๊บเราก็เข้าไปดูซิว่าคนเข้ามาคอมเมนต์ยังไงบ้าง
อ่า
อ่า
เออเป็นเพลงแรกที่หนูดูแล้วขำทั้งเพลง
เออ
แต่เพลงเขาเศร้านะแม่
ฟังสักนิดหนึ่งฟังสัก
อ่ะ
ฟังสักนิด
นิดหนึ่ง
อ่ะ
ได้ไหม
อ่า
สักนิดหนึ่ง
อยากเห็น
ชื่อเพลงเศร้ามากเลยเกิดมาเพื่ออกหักให้มันร้องสดๆเลยไหม
อ่ะ
ฮะ
เออร้องสดๆดิ
เออ เอาเอ็ม วี อันนี้แล้วให้แจ็คร้อง
อ่ะ
เอาเร็วๆ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไปย่ำยี
เฮ้ยเดี๋ยวกระเดื่องมึงอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้
คอไม่มีครับ คอไม่มี
ซ่อนไว้ซ่อนไว้เฮ้ยเพราะนะ
ภาพลับนับแบงสนับสนุนโดยฟาด
บอดเฉย
ฟอดฟอด
ผมเป็นอะไรกิ้งก่านะ
อ่ะ
อ่า
โอเค
ไหนไหนเราได้ทำท่าดิ
นี่มาแล้วครับ
กิ้งก่าแลบลิ้นด้วยแลบลิ้นด้วยเออ
คามิเลียนกำลังเดินทางเข้าไปหาสล็อต
อ่ะแป๊บหนึ่งกูก็
มองตาแล้วสล็อตโก้งโค้งให้แล้วฮะสล็อตโก้งโค้งแล้ว
สล็อตต้องช้าช้า ช้าช้าสล็อตต้องช้ามาก
ครับ
สล็อตนี่กำลังพยายามจะหนีไหนกับความมุ่งมั่นกำลังจะถึงละ มียุงบินมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทษนะ
เดี๋ยวก่อนเหมือนมาก
เดี๋ยวคนไม่ดูสล็อตกิ้งก่าแล้วคนดูยุงแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนความสนใจไงเดี๋ยวมันจะต้องกินยุง
คุณว่า
อ๋อ
คุณว่าขอดูยุงอีกทีนึงดูขอดูยุง
เออ ดูยุงดูยุง
เอ้ย
โทษนะโทษนะ
กัดมึงนี่
ไปไปเรียนมาจากไหนอะ
ครูง้อครูง้อ
เนี่ยกูงอ
อย่าคิดอย่าคิดว่าทำยุงได้คนเดียว
อ่ะ
อ่า
โชว์ยุงตัวผู้
เออนี่นี่เอามา
อ่า
นี่ยุงนิ้วสั้นนิดหนึ่งนี่
อุ้ยของหอยของหอยเป็นแหนมตุ้มจิ๋วเลยตะกี้
อุ้ย
เออว่ะเมื่อกี้ยังไม่ผ่านมือเราเลย
โถอันนี้ยังไม่ถึงยุงเรามันลูกออส คุณคะ
เชิญป๋า
ภาพคำถามรับคู่ซีสนับสนุนโดยฟอร์ด
เออ อ่าคุณ
เดี๋ยว
คิดอยากจะขึ้นก็ขึ้นนะ
นึกอยากจะพูดก็พูด
อ่า
เดี๋ยวนะคนสวิตชิงเมื่อกี้
เออ
สะดุ้ง
มันจะคุยกันเป็นชั่วโมง
สะดุ้ง
ไม่มีกรอบอะไรเลย
ย้ายสนับสนุนโดย
โดยปวด
ผมคิดว่า
เออ
วันนี้คุณไม่อยากมองล่างมองบนหรอก
เออ
ฮะ
คุณไม่อยากมองล่างมองบนหรอกวันนี้
ทำไมครับ
คุณมองข้าง
คุณอยากมองไปทางนู้น
เออ
อุ้ยทำไมมือยาวจังอะ
เอออืม
ไม่ใช่แค่มือ
เออ
ปลาคาร์ฟพี่วิลลี่ลงไปปลาคาร์ฟ
มันไม่ได้พูดมึงรู้ว่าเขาพูดอะไร
ด้วยอ่ะ
พูดอะไร
ว่า
พ่องพ่อง
ตกใจเลย
ก่อนที่เขาจะปล่อยลงน้ำเขาต้องเทสของเขาก่อน
อ๋อ
เป็นไงลูกเป็นไงลูก
อ๋อ
เออ
เอา
ก็เลยเออ
พูดเอ๊ะทำไมลงสาบบ่อยจังเลย
ลงตาม
จะมีอะไรออกอากาศได้เหรอวะเนี่ย
กิมจิอาจารย์
เออ
เจ
ขอเรื่องซินโซ่เลยค่ะ
สินแส
โอ้โหนี่เล่นกันเป็นเซตอะคนทางบ้านนี่ คงขี้แตกขี้แตนกันแล้วนะครับเนี่ย
เค้กส้มแม่บอกได้เลยนะผู้ชายคนนี้ดีเพราะยังไงโกหกยังไงหนูก็จับได้ลูก
ฝึกงานดูงานไง
เออ
ซินแสเนี่ยพี่วิลลี่เนี่ยบอกเลยว่า
พี่วิลลี่ผมบ้านสินแส
คนเนี้ยแม่นมากแล้วพี่วิลลี่เนี่ยเคยทำรายการฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย
แล้วเออฮวงจุ้ยเนี่ยแล้วเราก็ดูเขามาเขาเนี่ยถ้าเวลาว่างนะ ชีวิตจริงเขานายฝรั่งเนี่ยคือเขาจะอ่านหนังสือนะ
เออทำไมเป็นคนชอบทางนี้แปลก
อ่านหนังสือนะคนเนี้ย
แซ่หอไง เนี่ยหน้าเป็นฝรั่งไปทำมาแต่จริงๆอ่ะคงจริงอ่ะ
เออคนจริง
นาย นาย
ฮะ
ขออยู่กับนายด้วย
เอ้ย ที่เขาไปเที่ยวกลางคืนที่นั่งเล่นแล้วแล้วตอนกลับบ้านมาแล้วได้หญิงมาสมัยก่อนนะแล้วตื่นเช้ามาแล้วร้อง พี่หอยกลับบ้านแล้วนะ แล้วแบบพี่หอยเช้านี่มีลูกไซกินไหมเหรอ เคยเห็นเหรอ
เนี่ย
นอก
อะไรอ่ะ
นอก นอกจากลูกไซแล้ว
อะไรอะไร
นี่นี่
ทำอะไรก็เหมือน
เออแล้วเดินเช้ามาเดินอยู่เงี้ย เดินแค่เนี้ย
เล่าเล่าเรื่องที่แบบไปเที่ยวมาแล้วก็แบบว่าพอตื่นเช้ามาแล้วแล้วมีเสียงใดอ่ะจากห้องน้ำอ่ะแล้วแบบเฮ้ยเช้ามาฮะ
คือทองหล่อไงแบบนั่งเล่นนั่งเล่น นั่งเล่นแบบโอ้โหแบบมันมืดไงมันมืดแต่โอ้โห ขายาวเลย
ได้หญิงมา
ผมยาวแบบโอ้โหบอกเลย
สุดเลยอ่ะ
สะบัดสะบัดแบบเออพอปุ๊บเสร็จเช้ามา
อาบน้ำมา
อาบน้ำ
ได้ยินเสียงใดผมจะซ้ำจะซ้ำ
เออแล้วไง
เข้าไปถึงปุ๊บ ไม่ได้เสียงใดผมอ่ะ
ทุกคนเครียดทำไมคะ
ถ้าฟังอยู่ฟังอยู่ไง
ไม่ไม่ผมไม่ได้เครียดเลยนี่ชุดคุณเอามาเองป่ะ
เอามาเอง
พอผมหลีตาดูแล้วเหมือนไปฮักเลยอ่ะ แล้วแล้ว หอยบอกว่าเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านหอยบอกว่าแวะมาปาร์ตี้กันนิดนึงไหม
นี่
เราก็เลยโทรบอกอย่าหลีอย่าหลีก็บอกว่าได้แต่ต้องกลับบ้านสองทุ่มนะ
นี่
ณตอนที่โทรกี่โมง
อะไร
ณตอนที่โทรหาพี่หอยกี่โมง
หกโมง
เรา
ก็บอกว่าสองชั่วโมงก็ได้นะไม่เป็นไรเราก็แวะปาร์ตี้กับหอยแป๊บหนึ่งมารู้ตัวอีกทีตีสาม
นี่
ใจเย็นใจ
ตีสาม
ไปตีสามเราก็แบบอ้าวต้องกลับบ้านแล้วเว้ยเมียเราเป็นคนหลับง่ายก็ให้นอนไปพอหลับเรียบร้อยปุ๊บเราก็ย่องเข้าบ้านย่องเข้าบ้านเมาไง เป๋เลยอ่ะสะดุด สะดุดขาตัวเองหน้านี่ทิ่มเข้าไปในพุ่มกุหลาบปุ๊บหนามเหนิมแปะเต็มหน้าเลือดไหลผมก็รีบขึ้นไปข้างบน อาบน้ำล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยหยิบไอ้พวกเบตาดีนกับพลาสเตอร์มาแปะแปะเสร็จเรียบร้อยก็วิ่งลงไปในเตียงแล้วก็หลับตื่นเช้ามาอย่าเลี้ยวน้ำสาดผมเปี้ยง
ทำไมอะกดเลยฮะ
เมื่อคืนเมาใช่ไหม
อุ้ย
เขารู้ได้ไง
เขารู้ได้ไง
เราบอกว่าเปล่าก็แค่ปาร์ตี้กับหอยแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วเมาสิมานี่ตามมาในห้องน้ำเห็นกระจกไหมมึงเอาพลาสเตอร์กับเบตาดีนทาทำไมที่กระจก โอเคนะโอเคนะเฮ้ยมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆนี่ถ่วงเวลานะเนี่ย นี่ถ่วงเวลา
เออเออขอโทษขอโทษเรื่องพักเกจิกูไม่ได้เลย
คุณวิลลี่สั่งมาแล้ว
คุณวิลลี่
ครับ
ตาอยู่ลอยๆนะ
เอาให้ถูกนะเพื่อน
ตาอยู่ลอยๆ
เอาให้ถูกนะเพื่อนทำเป็นคุยเก่ง
แต่เขาเป็นฝรั่งแต่เขาเป็นฝรั่ง
แกล้งแกล้งแกล้ง
รู้รู้ว่าสวิตชิ่งกำลังตัดมา
แจ็ค
ฝรั่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้องน้ำแล้วพี่วิลลี่เนี่ยเป็นคนไม่ห่วงของกิน เวลากินอะไรเสร็จก็โยนให้พี่หอยโยนให้พี่หอยตลอด แม่จริง
อันนี้เมียอันนี้หอย
นี่เล็กๆน้อยๆก็เอา
แจ็ค
อันนี้เยลลี่ถ้าเป็นถ้าจะ
เมียกูเป็นตะขาบเลยเนี่ย
ไดผมแล้วขี้อย่างเงี้ยน่าเกลียด
อ่ะบางทีใครเรียกเงี้ยอ่ะสมมติผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะที่บ้านหลาย ๆ คนอาจจะเป็น
กูว่านะ ไม่บ่อยหรอก
เอาเวลา
ที่เยลลี่จะไดผมตอนเวลาเวลาอ่อยนั่นแหละเวลาเยลลี่อ่อยนั่นแหละเข้ามาไดผมได
ได บนดิ
โอ้แม่ชอบอ่ะได้หมดทุกอันเลยอ่ะ
ไม่แม่อ่ะแม่
พี่หอยมักจะโทรหาพี่วิลลี่เรื่องอกหักหรือว่ากินผักไหมจ๊ะ น่ารักกินผักไหมจ๊ะ
กินผักไหมจ๊ะคือง่ายๆเลยนะไอ้อกอกหักเนี่ยไม่ต้องโทรเพราะมันจะหายไปเลย
อ๋อ
มันจะอยู่มันจะอยู่ในอ่างน้ำ
อุ้ย
แล้วก็มี shower
อ๋อเล่น music เหรอ music
แล้วก็มี shower แล้วเราก็แบบเฮ้ยมันหายไปไหนวะพอเราไปปุ๊บนะแล้วมันก็จะออกมามันจะแบบปิดน้ำปุ๊บเดินแล้วเหยียบพลาดแล้วหัวโขก แล้วเลือดไหลคิ้วแตกแล้วก็นอน เตียงจากสีขาวเป็นสีชมพูเพราะมันไม่ซ่อมแผลด้วยมันปล่อยเลือดไหลไปเรื่อย
เพราะว่าผมเกิดมาเพื่ออกหักครับผม
เอ็ม วี สุด
แล้วเวลาพี่วิลลี่ปวดฉี่รถพี่ทำไง
พี่ก็อั้นพี่พี่ไปจนหาปั๊มอ่ะ
เออ
ไม่งั้นไม่งั้นพี่พี่ไม่ได้ฉี่ในรถเลยไง
เพราะว่า
มันยากอ่ะคือ
ไม่ยาก คุณยกตัวนิดๆแล้ววางขวดแล้วพยายามแบบว่า
ไม่จริงๆของพี่วินน่ะไม่ต้องทำอย่างนั้นเราไม่ต้องใส่ขวดเราก็เปิดกระจกแล้วก็พาดไปก็
เออ
ไม่แล้วคนเขาจะรู้หรือเปล่าไงเขาแบบโอ๊ยตายแล้วคนนี้ทำไมออกจากปั๊มมามีหัวใจน้ำมันติดมาด้วย เอาเล่นกันเข้าไปเล่นกันเข้าไปคือรู้ว่าออกไม่ได้อยู่แล้วแต่ก็เล่นให้มันสนุก
ไม่เป็นไรเทปนี้ออนในคุก